ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคุณภาพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านโนนแกด บริหารงานโดยนางวาสนาสงโสด ครูที่ปรึกษานางปราณีสิริมงคล ด้านกายภาพ ภายในห้องเรียนมีการจัดโต๊ะเก้าอี้อย่างเป็นระเบียบ มีมุมจัดวางอุปกรณ์ มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสถิติการเรียน มีสัญลักษณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ภายในห้องเรียนมีป้ายสมาชิกในชั้นเรียน มีการจัดป้ายนิเทศตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ สื่อนวัตกรรม และสื่อ ICT ที่ให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าในเวลาว่าง บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู ครูแต่งกายสุภาพ สะอาด และเหมาะสมอยู่เสมอ ครูใช้ภาษาสุภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดีตลอดเวลา ครูยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขกับการสอนเสมอ ครูมีความตรงต่อเวลา รับผิดชอบงานในหน้าที่ ครูปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และอุทิศเวลาในการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการชั้นเรียน ครูมีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้ทราบความสามารถ โดยมีการวิเคราะห์ผู้เรียน ให้คำแนะนำคำปรึกษา และแก้ปัญหาของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ทั้งด้านการเรียนและคุณภาพชีวิต การจัดการเรียนการสอน ครูมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ที่เชื่อมโยงกับบริบทและชุมชนของโรงเรียน และนำไปสู่การจัดการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม มีการออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง การวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ มีเกณฑ์การวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับระเบียบการวัดผลประเมินผลของทางโรงเรียน มีการแจ้งผลการประเมินแก่ผู้เรียนทุกครั้งเพื่อนำไปพัฒนา และประเมินจากสภาพจริง จากชิ้นงาน และแฟ้มสะสมงาน และมีการนำผลการประเมินมาใช้ในการวางแผนพัฒนาหรือสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ ด้านคุณภาพผู้เรียน นักเรียนอ่านออกเขียนได้ตามระดับชั้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ตามเกณฑ์ของสถานศึกษา นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสมตามระดับชั้น และสามารถปฏิบัติตามข้อตกลง กฎ ระเบียบของทางโรงเรียน นักเรียนทำงานที่รับมอบหมายจนสำเร็จเรียบร้อยทุกครั้ง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีระเบียบวินัย แต่งกายสุภาพ นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม มีค่านิยมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความภูมิใจและจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและความเป็นไทย